สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการวิถีธรรม วิถีไทยนะครับ เป็นวันหยุดสบายๆที่เราพบกันนะครับท่านผู้ชมครับเมื่อเราพบกันแน่นอนละครับย่อมมีการสร้างความเข้าใจในสังคมพหุวัฒนธรรมมีการเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับในสังคมที่หลากหลายและในช่วงนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะครับในช่วงของวิถีอัลกุรอานครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تطغوا في الميزان. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم.
แต่ละภูมิภาคนะครับย่อมมีอาชีพที่แตกต่างกันไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาชีพที่ต้องอาศัยธรรมชาติ หรือสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างมา และที่จังหวัดสงขลานะครับ ที่บ้านนาเกาะก็มีอาชีพที่น่าสนใจครับ เพราะเขาทำเสื่อจากก้านจาก เราจะไปชมพร้อมๆกันนะครับ ในช่วงของวิถีมุสลิมไทยครับ พื้นที่หมู่ที่ 4 ตำบลเทพา อำเภอเทพา จังหวัดสงขลา ชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำสวนยางและอาชีพประมง โดยพื้นที่บริเวณนี้เป็นป่าชายเลน มีต้นจากขึ้นเป็นจำนวนมาก ทำให้ชาวบ้านมีอาชีพเสริม คือการลอกใบจากขาย การขายใบจากนั้น ชาวบ้านจะขายเฉพาะใบจากส่วนดี ส่วนก้านจากเป็นส่วนที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ การประกอบอาชีพทำสวนยางจะใช้เวลาช่วงเช้า จนถึงเที่ยงก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วช่วงบ่ายมีเวลาว่าง ประกอบกับมีผู้สูงอายุจำนวนหนึ่งในหมู่บ้าน มีความรู้ด้านการจักสานก้านจาก ซึ่งได้รับการถ่ายทอดจากบรรพบุรุษ ปัจจุบันกลุ่มหัตถกรรมก้านจาก เป็นกลุ่มแม่บ้านที่ได้รวมตัวกันนำก้านจากที่เหลือจากการผลิตใบจาก มาเรียนรู้การจักสานก้านจากในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกระจาด เสวียน ตะกร้าก้นลึก ตะกร้าก้นตื้น กล่องทิชชู่ แจกันดอกไม้ และอื่นๆเพื่อนำออกจำหน่ายเป็นรายได้เสริมให้กับคนในชุมชนอีกทางหนึ่ง และเป็นการสร้างเศรษฐกิจที่เข้มแข็งให้กับชุมชน
คือที่นี่เขาปอกใบจากอยู่แล้วค่ะ มันเป็นอาชีพอยู่แล้ว แล้วก็ปอกใบจากเสร็จแล้วมันก็จะมีก้านมันเอาไว้ค่ะ ถ้าว่าเหลือเยอะก็คือแค่เผาทิ้งอย่างเดียว ก็กลุ่มวชช.ก็เลยเข้ามาช่วยส่งเสริม เอาอาจารย์มาสอนจากตรังค่ะ แล้วก็มาทำเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่อันแรกจะอันนี้ค่ะ ที่ใส่ผลไม้ ถ้าเป็นคนแต่ก่อนก็คือที่รองหม้อค่ะ ก็สอนมาเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยขึ้นก็เป็นกระเช้าค่ะ ก็ใส่หู แล้วก็เป็นตีหมา อันนี้ก็มาจากใบจากเหมือนกันค่ะ ยอดมันก็คือเอามาตัดแล้วก็ทำเป็นใบจากใบยาสูบพอเป็นใบจากใบยาสูบแล้วก็มันก็จะเป็นตัวนี้ใช่ไหมคะพอลอกเสร็จมาเป็นตัวนี้เราก็เหลาให้เป็นไม้เรียวพอเป็นไม้เรียวเราก็มาสานเป็นตะกร้าไอ้นี้ก็ตัวนี่ใบจากนี้ใช่ไหมคะไอ้นี่คือใบจากที่ยังไม่ได้ลอกทีใช่ค่ะยังไม่ได้ลอกทีส่วนหัวนั้นก็เปิดมาแล้วก็ทำเป็นตีหมานี้ ในที่มีเป็นลำคลองมีหมด แล้วก็ทางใบจากนี้เอามาทำเป็นกระดาษสาค่ะกระดาษสานี่ทำมายังไม่ได้ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ทีค่ะแค่เป็นกระดาษอยู่อย่างเดียว เพราะว่ามันต้องใช้อุปกรณ์เยอะมันต้องมีเครื่องบด ถึงที่นี่ยังไม่มีงบประมาณวันก่อนที่เอามาทำก็คือไปยืมเข้ามาของที่ออกตลาดแล้วก็คือมีแค่ตะกร้าที่มาจากนี้แล้วก็ใบจากใบยาสูบเขามารับถึงที่นี่เลยค่ะกิโลละ130 บาท เวลาเราจะเหลา มันมีอยู่สองด้านนะคะ ก็คือเราเหลาด้านนี้ก็คือทำเป็นอันนี้ค่ะแล้วก็ด้านเล็กนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะอันนี้ทำเป็นของทิชชู่ค่ะ เพราะว่าของทิชชู่นั้นจะทำด้านใหญ่ไม่ได้ต้องทำด้านเล็กถ้ากระเป๋านี้ก็คือทำมาจากใบจาก ใช่ค่ะใบจากแห้งอันนี้ค่ะ อันนี้คือทำจากใบจากแห้ง ทำตามออเดอร์ค่ะแล้วก็ถ้าว่าพวกแม่บ้านมีเวลาว่างก็ทำตั้งเอาไว้ค่ะเพราะว่ามันเป็นอาชีพรองใบหนึ่งทำตั้งแต่ต้นจนเสร็จ2 ชั่วโมงก็เสร็จสีธรรมชาติหมดเลยค่ะอันนี้ก็ธรรมชาติค่ะไม่ลงแลกเกอร์ทีค่ะ ถ้าว่าอันนี้ลงแลกเกอร์แล้ว มีเฉพาะหน่วยงานวจช.มหาวิทยาลัยชุมชนค่ะแล้วก็มันร่วมกับอบต.ครั้งแรกนะ พอหลังจากนั้นมาก็เข้าจุดวิสาหกิจก็พวกเกษตรเข้ามาช่วยด้วยแล้วก็เข้าของโอท็อปพช.อำเภอเขาก็เข้ามาช่วยด้วย
กลุ่มนี้ก็คุ้นเคยกันดีค่ะ ก็กระเป๋าที่เคยใช้มีอยู่กระเป๋าใบหนึ่งไม่ได้เอามาก็ทำมาจากก้านจากเขาเอาไอ้ฐานรองแต่ว่าอันเล็กทำเป็นอันเล็กแล้วสองอันประกบแล้วมีผ้าก็ใช้อยู่นะคะใช้อยู่แล้วก็คนก็สนใจเพราะว่าแปลกดี ก็ใช้อยู่ในส่วนของอบจ.เองเนี่ยเขาจะมีศูนย์โอท็อป อยู่ที่สงขลาก็มีผลิตภัณฑ์วางขายอยู่เหมือนกันค่ะเคยสั่งซื้อมีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงปีใหม่ก่อนหน้านี้ค่ะ ไม่มีของ ถ้าช่วงเทศกาลของเขาก็จะหมดนะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกันก็ ช่องทางการจำหน่ายเขาก็เยอะพอใช้ได้เพียงแต่ว่า ยังทำไม่ทันเนาะวันก่อนใช่ไหมคะทำไม่ทัน
ใช่ค่ะ ของที่ท่านหญิงว่าเมื่อกี้ก็คือกระเป๋าที่เอา
ที่เรามาประกบกัน
ใช่เอา
สองฝั่ง
ทำทรงนี้แล้วก็ทำมาประกบกันแล้วก็ใส่ผ้าแล้วก็ใส่ซิปแล้วก็ทำสะพาย
ไอเนี้ยมันจะเล็กขนาดนี้เองเพราะฉะนั้นกระเป๋ามันจอกมา
อยู่ทรงกลมอยู่ทรงกลม
กลม ทรงกลมเป็นอย่างเงี้ยประกบกันสองด้านแต่ว่ามันอันเล็กแล้วก็ทรงกลมแล้วก็ที่เขาทำก็คือเป็นผ้าบาติกเอาผ้าบาติกมาปิดแล้วก็มีซิปแล้วก็มีสายสะพายกลุ่มแม่บ้านเขาจะเป็นกลุ่ม รวมตัวกันง่ายทุกครั้งที่มาของจังหวัดที่เด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือขนมจาก
ใช่ค่ะขนมใบจากแท้เลยค่ะ
ใบจากแท้เลยจะหอม
ตั้งแต่โควิดมานี่ยังไม่ได้ออกบูธค่ะหยุดนั้นก็หยุดยาวมาเลย แต่ก่อนหน้าโควิดนั้นคือออกไม่หยุด
ออเดอร์ไม่ทันเนาะ
เรื่อยเลยพอหยุดโควิดก็คือหยุดเลยสมาชิกกลุ่มมัน16
ไม่ทันค่ะ
คนค่ะ ตามในทะเบียนนะคะแต่ว่าพี่น้องก็ช่วยกันทุกคนค่ะ แล้วก็คนที่ทำผลิตภัณฑ์ที่ของไว้ขายจริงๆก็คือแค่6 คนค่ะทำกันตามบ้านค่ะเวลานัดประชุมรวมกันก็คือมาประชุมที่นี่ค่ะก็ฝากไปทาง Facebook ทางเพจก็มีค่ะเพจกลุ่มหัตถกรรมจากสารการจากบ้านนาเกาะค่ะถ้าเอาตามเบอร์โทรศัพท์ก็ 0818977871 ค่ะกลุ่มหัตถกรรมจากสารก้านจาก ก็ขอฝากช่วยมาสนับสนุนกลุ่มผลิตภัณฑ์ก้านจากค่ะ ว่าถ้าว่าทุกคนเข้ามาช่วยสนับสนุนพวกชาวบ้านแม่บ้านจะได้มีรายได้เพิ่มค่ะ
ท่านผู้ชมครับเรากลับมาพบกับช่วงวิถีสนทนาในรายการวิถีธรรม วิถีไทยกันเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาดิจิทัล10แห่งนี้ท่านผู้ชมครับเมื่อพูดถึงกิจกรรมทางสังคมแล้วนะครับมีมากมายหลายองค์กรนะครับที่ทำประโยชน์ให้กับสังคมอาจจะเหมือนหรือแตกต่างกันไปนะครับรวมถึงชมรมสี่สอมุสลิมของสถาบันพระปกเกล้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งเป็นการรวมตัวนะครับของนักศึกษามุสลิมนะครับในหลักสูตรนี้ ที่มาที่ไปจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยนะครับกับท่านประธานชมรมซึ่งตอนนี้ท่านอยู่ในระบบออนไลน์กับผมแล้วนะครับท่านรองศาสตราจารย์เสาวนีย์จิตหมวดครับสลามอะลัยกุมครับอาจารย์ครับ
ค่ะวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติสุขจงมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ
ครับผมครับอาจารย์ขอบคุณนะครับที่ได้ให้เกียรติกับทางรายการท่านอาจารย์ครับเราเคยคุยกันมาครั้งหนึ่งแล้วหลังจากที่มีการเลือกประธานซึ่งในที่ประชุมนั้นนะเป็นฉันทามตินะครับให้ท่านอาจารย์เป็นประธานจากวันนั้นจนถึงวันนี้ครับอาจารย์ครับตอนนี้เราได้เดินหน้ามี เรื่องของกรรมการแล้วหรือยังและก็ถ้ามีแล้วเนี่ยได้มีการประชุมหรือว่าจะวางกิจกรรมไว้อย่างไรบ้างครับอาจารย์ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะนะคะ ก็หลังจากที่เลือกประธานมาแล้วค่ะตัวฉันเองก็ได้ตั้งตุ๊กตานะคะในการที่จะฟอร์มคณะกรรมการ
ครับ
โดยตอนนี้เรามี นักศึกษาของสี่สอเนี่ย14 รุ่นละ เพราะฉะนั้นก็คือทำยังไงจะพยายามจะกระจายอะค่ะให้ในกรรมการเนี่ยมีรุ่นต่างๆเข้ามาให้ได้มากที่สุดนะคะทั้งในส่วนที่เป็นคณะกรรมการที่ปรึกษาแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
คณะกรรมการบริหารก็ได้ยกตุ๊กตาขึ้นมาแล้วก็ได้เชิญผู้ที่คิดว่าจะเป็น
ครับ
แกนสัก5คนน่ะที่ว่าใกล้ๆหน่อยอยู่ละแวกเดียวกันด้วยก็คือท่านรองประธานเลขาผู้ช่วยเลขาแล้วก็ฝ่ายวิชาการมาช่วยกันดูอะค่ะว่าโอเคตุ๊กตาหน้าตาของคณะกรรมการชุดนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ อืม
จะแต่งเติงอะไรกันยังไงก็โอเคตอนนี้
ครับ
ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
ซึ่งเราก็จะเริ่มประชุมกันอย่างเป็นทางการคือกว่าจะนัดว่างได้ตรงกันก็เลยสรุปว่าเราจะประชุมกันในวันที่1อะค่ะ1 กันยายนเป็นวันอาทิตย์นะคะค่ะ
ครับ ครับผม ครับ ครับส่วนจะมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจตอนนี้เดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะครับอาจารย์เองในฐานะที่เป็นกรรมการบริหารหลักสูตรนะครับของสำนักสันติวิธีสถาบันพระปกเกล้าด้วยเนี่ยตอนนี้อยากให้อาจารย์บอกความคืบหน้าหรือความเคลื่อนไหวอัปเดตสักหน่อยครับเป็นยังไงครับช่วงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะนะคะในห่วงเวลาที่ผ่านมาเนี้ยต้องบอกว่า ในสำนักสันติวิธีและธรรมาภิบาลเนี่ยก็ดูแลหลายหลักสูตรหรือว่า ได้จัดการเรียนการสอนหลายหลักสูตรนะคะ
ครับ
หลักสูตรสี่สอที่ว่านี้ก็จะเป็นหลักสูตรหนึ่งแต่เป็นหลักสูตรเดียวใน
ครับ
สำนักที่ไม่มีค่าลงทะเบียนหมายความว่าได้ใช้งบประมาณแผ่นดินเพราะฉะนั้นผู้เรียนเนี่ยไม่ต้องเสียค่าลงทะเบียนซึ่งณเวลานี้นะคะเราเพิ่งดำเนินการจัดการเรียนการสอนหรือการอบรมเนี่ย
อืมครับ ครับ
จบไปในรุ่นที่14ค่ะ
ครับผม
นะคะตอนนี้14รุ่นแล้วค่ะและตอนนี้กำลังเปิดรับสมัครรุ่นที่ 15 นะคะตอนนี้ช่วงนี้ค่ะเพิ่งเปิดได้เมื่อไม่กี่วันนี้เองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าพี่น้องท่านใดสนใจนะคะก็เปิดไปดูนะคะว่าท่านสามารถจะตรงเข้าสมัครได้ใน
อ๋อ เหรอครับ ครับผม
ส่วนไหนเพราะว่าเขาจะแบ่งคนออกเป็นส่วนๆเพื่อที่จะเป็นการจำลองสังคมไทยมาไว้ที่นี่อะค่ะ
ครับ อืม ครับผมฮะก็อันนั้นก็เป็นความคืบหน้าถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ใช่ไหมครับอาจารย์
ค่ะ ของสถาบันค่ะค่ะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะคะหลักสูตรสี่สอนเนี่ยนอกจากจะมีที่ภาคกลางแล้วอะค่ะ
ครับผม ครับ
เราก็ไปจัดที่ภาคใต้ด้วยนะคะซึ่ง
อืม
ของภาคใต้เนี่ยสี่สอ จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยรุ่นที่6เรากำลังดำเนินการอยู่และกำลังจะจบอยู่แล้วค่ะนะคะจะรับไปประกาศจากท่านประธานรัฐสภาคือท่านวันมุฮัมมัดนอมทาเนี่ยในวันที่5เดือนหน้าเพราะฉะนั้นในวันที่4เนี่ยค่ะน้องๆสี่สอภาคใต้รุ่นที่6เนี่ยจะเปิดเวทีสาธารณะที่โรงแรมอะค่ะ
ครับ อ๋อครับ อืมครับผม
โรงแรมที่ติดกับสถาบันนะคะ
ครับ
ค่ะ
อ๋อครับผมที่กรุงเทพเหรอฮะ
ที่กรุงเทพค่ะว่านะ
อ๋อน่าสนใจ
คราวนี้มารับที่กรุงเทพ รุ่นที่1ถึงรุ่นที่5เนี่ยท่านเลขาเนี่ย หรือว่าท่านผอ.พลเอกเอกชัยเนี่ยไปมอบให้
อืม
ที่ปัตตานีนะคะแต่พอรุ่นนี้นักศึกษาเขาก็คุยกันนะคะว่า
ครับผม ฮะ
เราเดินทางไปดีกว่าก็เลยมารับที
อ๋อครับผม่
โรงแรมแล้วก็เลยมาเปิดเวทีสาธารณะ
อ๋อครับ
ที่โรงแรมนั้นด้วยเลยในวันที่ 4
เปิด เปิดเวทีสาธารณะวันที่4กันยายนแต่ว่าจะรับประกาศนียบัตรเนี่ยวันที่5
ค่ะ ค่ะ รับ ค่ะ
ครับเอาครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฮะตอนนี้เอาเรากลับมาพูดถึงชมรมนะครับชมรมได้ข่าวว่าตอนนี้มีแนวทางนะครับในการที่เราจะจัดกิจกรรมสัมมนานะครับหรือว่าเสวนาเนี่ยนะครับอาจารย์ฮะหัวข้อ
ค่ะ ค่ะ
ศาสตราจารย์ดรชัยวัฒน์สถาอนันต์บนเส้นทางสันติวิธีอยากให้อาจารย์ได้พูดถึงฮะที่มาสักหน่อยครับแล้วก็วัตถุประสงค์ในการจัดครั้ง
ใช่ค่ะ ค่ะ คือที่จริงแล้ว ดร.ชัยวัฒน์เนี่ยนะคะถ้าไม่ได้มองในภาพในมิติมุสลิมเนี่ย
ครับ
อาจารย์คืออาจารย์ท่านหนึ่ง
อืม
ที่มาสอนประจำอยู่ที่สถาบันพระปกเกล้าหลายหลายหลักสูตรหลายๆหลักสูตรรวมทั้งหลักสูตรการเสริมสร้างสังคมสันติสุขท่านก็สอนมาตั้งแต่รุ่นที่1จนกระทั่งรุ่นที่14ไปเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็คือเรียกว่าเป็นคณาจารย์และจะเป็นอาจารย์ท่านแรกที่จะต้องเป็นผู้ที่เปิดเวทีการสอน
อ๋อครับ ครับ ครับ
คือ
อืม
ท่านจะต้องเป็นปฐมบทเลยอะไรเงี้ยต้องแบบมาชวนนักศึกษาทะเลาะก่อนด้วยคำถามต่างๆอะไรเงี้ยนะคะคงจำได้อย่างเงี้ยนะคะ
ครับผม <laughs> ครับ
ท่านี้แล้วก็อีกมิติหนึ่งคืออาจารย์เป็นมุสลิมนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจ
อืม ครับ
ในของพวกเรานะคะในสองลักษณะก็คือว่าภูมิใจที่ว่าอาจารย์เป็นพี่น้องมุสลิมและภูมิใจที่พวกเราเป็นลูกศิษย์อาจารย์
ครับผม
เพราะฉะนั้นจากคุณูปการที่อาจารย์มีต่อสังต้องบอกว่าต่อสังคมไทยเนี่ยมากมายดังนั้นเราก็เลยอยากจะจัดงานอันนี้เพื่อ เป็นการรำลึกถึงท่าน
อืมครับ
เพื่อที่จะต้องการขยาย แนวความคิดหรือความรู้ที่เราได้รับจากห้องเรียนก็ตามจาก
ครับ
ที่ต่างๆก็ตามเนี่ยออกสู่สังคมเพื่อจะได้สืบสานกันต่อไปและที่ประการที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการไม่ใช้ความรุนแรงเนี่ย
ครับ
อาจารย์เนี่ยเป็นต้องบอกว่าเป็นแกนนำเหมือนกับอย่างกับเป็นโลโก้ของสังคมไทย
อืม ครับ
ที่ไม่ใช่สอนอย่างเดียวแต่ว่าท่านนำไปสู่การปฏิบัติการเสวนาครั้งนี้ยังอยากให้มันเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นบันทึกประวัติศาสตร์
ครับ
ของความเป็นมาเป็นไปของสันติวิธีในประเทศไทยค่ะว่า
โอ้น่าสนใจ
สันติวิธีมันถูกดึงเข้ามาในสังคมไทยตั้งแต่เมื่อไหร่
ครับ
และมันเชื่อมโยงไปสู่การเป็นนโยบายระดับชาติได้อย่างไรใครเป็นผู้ผลักดันอะไรยังไงเนี่ยค่ะซึ่งท่านอดีตรองเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติคืออาจารย์พิชัยรัตนพลเนี่ย
ครับ อืมครับ
จะมาคลี่ขยายให้พวกเราได้ฟัง
อืม
แล้วก็จะมีท่านอาจารย์ดนัยมุสาก็เป็นอดีตรองเลขาธิการสภาความมั่นคงอีกเช่นกันเนี่ย
อืม ครับ
จะมาสานต่อในลักษณะที่ว่า ในท้ายสุดเนี่ยค่ะจากแนวคิดสันติวิธีเนี่ยมันนำไปสู่การจัดตั้งคณะกรรมการยุทธศาสตร์สันติวิธีแห่งชาตินะคะซึ่งอาจารย์พิชัยเป็นท่านแรก
อืม ครับ
และท่านสุดท้าย ที่เป็นอยู่ก็คือท่านอาจารย์ ชัยวัฒน์นะคะโดยมีอาจารย์ดนัยเนี่ยเป็นเลขาเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อครับ อือฮึ
เราก็จะอยากให้ทั้งอาจารย์พิชัยและอาจารย์ดนัยเนี่ยได้พูดถึง เรื่องของยุทธศาสตร์สันติวิธีแห่งชาติว่าเป็นอย่างไรซึ่งต้องบอกว่า
ครับ
คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้รู้เรื่องนี้เท่าใดนัก
ครับผมฮะก็เป็นส่วนที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับนอกจากวิทยากรทั้งสองท่านแล้วเนี่ยมีวิทยากรท่านอื่นที่เสริมเข้ามาในการเสวนาครั้งนี้อีกไหมครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะนั้นนอกจากเพื่อนร่วมงานนะคะของท่านสองคนนี้แล้วเนี่ย ก็ยังมีลูกศิษย์อาจารย์ได้เชิญลูกศิษย์อาจารย์มาด้วยสองท่านนะคะก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุชาติเศรษฐมาลินี
อืมครับผมฮะ
นะคะและก็ท่านอดีตสวสากีพิทักษ์คุมพล
ครับอืม
สองท่านเนี่ยอยู่ในฐานะลูกศิษย์อาจารย์ก็จะได้ให้มาช่วยคลี่ขยายแนวคิดและการทำงานของอาจารย์ชัยวัฒน์นะคะแล้วก็ผู้ดำเนินการอภิปรายท่านทำหน้าที่นะคะ
ครับ ครับ
นอกจากจะทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินการอภิปรายแล้วก็เหมือนเดิม เหมือนกับที่ดำเนินการในห้องเรียนคือเป็นสองอย่างค่ะเป็นผู้ดำเนินการอภิปรายด้วยแล้วก็เป็นผู้พูดด้วยค่ะ
ครับผมฮะอาจารย์ครับ ที่เราจะเสวนาเนี่ยเราจะจัดขึ้นที่ไหนครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะเราไปขอใช้สถานที่ของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะคะ
อืม
ชั้น2ที่เราเรียกกันภาษาชาวบ้านชาวบ้านว่ากรงนกเขาอะค่ะนะคะ
ครับผมฮะ
เราก็ที่นั่นค่ะ ซึ่งในห้องนั้นน่าจะจุได้ประมาณถ้าเป็นในห้องอ่ะก็น่าจะประมาณ50คน
ครับ ครับ
เอ๊ะเพราะฉะนั้นถ้าคนเกิน50คนจะทำยังไงก็ต้องเตรียมการรับมือไว้เพราะเราก็ไม่ทราบว่าจะมีผู้สนใจสักเท่าไหร่เราก็กำลังเปิดให้ลงทะเบียนอยู่
อ่า ครับผม ครับผมแสดงว่ากิจกรรมครั้งนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมเปิดกว้างคนทั่วไปที่สนใจ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
ใช่ใช่ค่ะไม่ใช่เปิดเฉพาะให้กับนักศึกษาพระปกเกล้า
ครับ ครับ
เปิดว่าซึ่งตรงนี้แหละค่ะคือเป็นจุดที่เราอยากให้สังคมได้รับรู้อะค่ะ
ครับผมฮะอาจารย์ฮะถ้าสมมุติว่าอาจจะต่างจังหวัดหรือว่าที่รองรับ ที่ไปฟังเสวนาอาจจะเป็นเฉพาะจริงเราสามารถที่จะมีช่องทางในการให้ผู้สนใจในติดตามไหมครับอาจารย์
ค่ะ ขอบคุณค่ะก็อันนี้ก็ต้องบอกว่าพี่น้องสีสอเองก็อยู่ทั่วประเทศนะคะก็ถามมาเหมือนกันว่าเอ๊ะเราจะรับฟังได้อย่างไรอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีการถ่ายทอดผ่านเพจ Facebook ของ Muslimtimethailand นะคะ
ครับผมฮะ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นความรับผิดชอบการดูแลของฝ่ายประชาสัมพันธ์ขององค์กรนะคะก็คือคุณสมานนะคะ
ครับ ครับผมฮะก็ยินดีนะครับที่จะมีส่วนร่วมกันนะครับในกิจกรรมเพื่อสังคมอาจารย์ครับช่วงสุดท้ายอยากให้อาจารย์ได้เชิญชวนผู้ที่รับชมรายการอยู่ในขณะนี้นะครับอยากที่จะให้มาร่วมในกิจกรรมเสวนาหรือมาไม่ได้ก็ได้ติดตามช่องทางเพื่อเป็นความรู้นะครับที่เราจะได้รับไปพร้อมๆกันครับอาจารย์ครับ
ค่ะก็ถ้าหากว่าท่านใดสามารถมาได้นะคะก็อยากให้ได้มาพบกับทีมวิทยากรนะคะแล้วก็ทีมพี่น้องของเราซึ่งคิดว่าผู้ที่จะมา รับฟังในที่มูลนิธินี้ คงไม่ใช่มีแต่พี่น้องมุสลิมนะคะแต่ที่รู้แน่ๆตอนนี้ทาง
อืม
Bangkok Post ก็จะส่งคนมา
ครับ
ส่งนักข่าวมาทำข่าวอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะมีจุดอื่นด้วยอะไรเงี้ยนะคะก็อยากให้มาร่วมกันเพราะการมาร่วมกันตรงนี้ จะได้ซักถามแล้วก็จะได้บรรยากาศในแง่ของการที่จะมาได้พบปะและทำความรู้จักกันซึ่งถ้าหากว่ามาไม่ได้ก็คือก็คงจะต้องติดตามทางเพจ Facebook ของ Muslimtimethailand นะคะแล้วก็คิดว่าก็คงจะแปลงออกมาเป็นสื่อต่างๆที่ให้รับชมต่อไป
ครับ ครับผมเอาละครับท่านผู้ชมครับนั่นก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่น่าสนใจผมเชื่อว่าในเรื่องของสันติวิธีการอยู่ด้วยกันนะครับในสังคมผู้วัฒนธรรมด้วยความสงบสุขนั้นถือว่าเป็นความจำเป็นของสังคมนะครับวันนี้ทางรายการนะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านรองศาสตราจารย์สวนีจิตหมวดนะครับประธานชมรมสีสอมุสลิมสถาบันพระปกเกล้าเป็นอย่างสูงนะครับขอบพระคุณนะครับอาจารย์ครับสลามอะลัยกุมครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากเช่นเดียวกันค่ะวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์และพบกันวันที่ 8 นะคะที่มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยค่ะ
ครับผมฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับวันที่ 8 กันยายนนะครับที่ศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปถึง 12 นาฬิกานะครับวันนี้นะฮะเวลาในช่วงวิธีสนทนาหมดลงเพียงเท่านี้เราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ในครั้งต่อไปครับ จากการสนทนานะครับทำให้ทราบว่ากิจกรรมของชมรมสีสอมุสลิมของสถาบันพระปกเกล้านั้นกำลังที่จะเริ่มเดินหน้านะครับโดยกิจกรรมที่น่าสนใจนั่นก็คือในเรื่องของการเสวนาในวันที่ 8 กันยายนนั่นเองที่มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยแต่ถ้าหากว่าท่านมาไม่ได้นะครับสามารถที่จะติดตามได้ทางเพจ Facebook ของ Muslimtimethailand ได้เช่นเดียวกันตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกานะครับนี่คือทั้งหมดของรายการวิถีธรรมวิถีไทยวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสมานงามขนงและทีมงานของเราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ ใครที่มีความช่วยเหลือเผื่อแผ่เมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนั้น ไม่ใช่ว่าเขาจะมีความสบายใจและได้ผลบุญเท่านั้น แต่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะได้ทรงเมตตากับเขาเหล่านั้นด้วยดังที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ผู้เมตตาทั้งหลายนั้นพระองค์อัลลอฮ์จะทรงเมตตาพวกเขาเช่นนั้นพวกท่านจงเป็นผู้เมตตาแก่ผู้คนบนผืนแผ่นดินนี้เถิด เพราะผู้ซึ่งอยู่ในชั้นฟ้าจะเมตตาพวกท่าน บันทึกโดยอบูดาวูด